AI Error จาก ASMR Gamer นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Civilization 5 6 นะครับ แล้วก็ผมจะมาทดลองหัวรบนิวเคลียร์ให้ดูนะครับ ว่าเกมนี้หัวรบนิวเคลียร์นี่ระดับความแรงนี่แรงขนาดไหน มันจะอลังการมากมายขนาดไหนนะครับ ผมจะบอกว่าก่อนอื่น ถ้าเราอยากได้หัวรบนิวเคลียร์วิจัยให้มันได้ยูเรเนียมขึ้นมาก่อนนะครับ พอเรามียูเรเนียมแล้วก็ จะได้พวกเรือดำน้ำนิวเคลียร์ต่อมาหรือว่าหัวรบนิวเคลียร์นะครับ ซึ่งตอนแรกเราจะได้หัวรบนิวเคลียร์แค่หัวรบนิวเคลียร์แบบธรรมดาก่อนนะ ก็คือหัวรบแบบนี้ เป็นหัวรบนิวเคลียร์ธรรมดาเลย นี่ nuclear device มันจะมีอยู่2อัน มันจะมีเทอร์โมนิวเคลียร์นะฮะ thermonuclear device กับ nuclear device มีอยู่2หัวรบ มี2แบบ แต่ผมคิดว่าตามความรู้สึกผมรู้สึกว่าไอ้เทอร์โมนิวเคลียร์เนี่ยมันแรงกว่านะฮะ ก็ เดี๋ยวมาลองดูกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ผมได้ให้ เรือดำน้ำนิวเคลียร์ของผม มาจอดอยู่แถวนี้แล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นรู้สึกจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 นะครับ ผมก็ได้ให้มัน มาประจำการอยู่สนามบินใกล้ๆกับ ประเทศที่ อยู่ดีมันประกาศสงครามจู่โจมกับผม โดยที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำให้มันรู้เลยว่าประเทศมันจะไม่มีอยู่บนแผนที่โลกอีกต่อไปนะครับ เรามาเริ่มด้วย nuclear device ธรรมดาก่อนนะครับ อันตรายนะครับ ผมบอกได้เลย ใช้ให้มัน ผมเคยกดผิดอ่ะ ปึ๊บ เขาจะถามว่าคุณแน่ใจหรือไม่ เริ่มการทิ้ง ระเบิด ผมก็บอกว่าดำเนินการ เรียบร้อย หัวรบก็จะปล่อยออกมาจากเรือดำน้ำครับ ขึ้นมาแล้ว ตูม เฮ้ย นี่คือหัวรบธรรมดานะครับ สังเกตด้านข้างจะมีเขียวๆไม่รู้ว่าเป็นกัมมันตภาพรังสีหรือเปล่านะครับ แต่เกาะเมืองนี่คือหาย ผมขอเดาว่ายูนิตพวกทหารหรือว่าอะไรพวกนี้น่าจะ กระจุยกระจายหมดอะ นิวเคลียร์ธรรมดาด้วย เครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 นะครับ ก็เอาเป็นว่า ตรงนี้เลยแล้วกัน ลองไว้หนึ่งทีละ คือทิ้งแล้วก็คือบ้านเมืองแบบกระจุยกระจายหมดอะ ความจริงมันควรจะให้เครื่องบินบินให้พ้นรัศมี แรงระเบิดก่อนแล้ว ตอนนี้นะมันควรจะแบบบินให้สูงกว่านี้อะไรประมาณเนี้ย คือระเบิดมันทำงานไวเกินไป ถ้าเป็นของจริงนี่คือเครื่องบินได้รับแรงกระแทกแน่นอน โอเคครับ ก็ มาแล้ว รถเทอร์โมนิวเคลียร์นะครับ มาแล้ว ดำเนินการ ดูความแรงครับ ดูไอ้เครื่องยิงก้อนหินนะ ดูพวกนี้จะหายไปไหม เอา โอ้ โห รัศมีครับ ซึ่งเทอร์โมนิวเคลียร์มันแรงกว่าแล้วเนี่ย โอ้โห คนหายเกลี้ยง คนหายเกลี้ยง อยู่ไม่ได้อีกนาน ผมบอกเลยเลย เรือดำน้ำนิวเคลียร์นี่ ตุ๊บป่องรอแล้ว เป้งเป้ง โหย ยิงหน้าไม้เสร็จเรือดำน้ำ ต้นธนูหัวบิ่นเลยอะ บอกได้เลย โอเคครับ มา เมื่อกี้เขายิงนี่ใส่ใช่ไหม เขายิงหน้าไม้ใส่แล้วก็ ตอบโต้ด้วยการยิงนี่เลยครับ ยิงหัวรบนิวเคลียร์ใส่ เป็นการตอบโต้ที่เท่าเทียม ตูม เฮ้ย มาดูดิ ลูกเดียวเท่านั้น ยิงกัน4คน ขอยิงกันเดียวพอ เท่านั้นแหละ เฮลิคอปเตอร์ถึงไหนแล้ววะ เฮ้ย ไม่น่าทันแล้วเนี่ย อังกฤษก็ประกาศสงครามกับเรานะครับ มาเลย มาเลยอังกฤษอ่ะ ก็ อันนี้เคลียร์ดีไว้ไปแล้วกัน เอาแบบเบาๆแล้วกันนะเมืองให้นะ เต็ม เออกระจุยกระจาย ส่วนเมืองสุดท้าย เทอร์โมนิวเคลียร์ดีไว้ไป เอ็นเกม อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบไปตรงอื่นนะ จะดู โอ้ นั่นไง โอ้ แต่มันจะมีกัมมันตภาพรังสีตกค้างอยู่แบบ นานเลยเนี่ยนี่ก็เราก็โจมตีมาหลาย turn แล้วนะ ดูดิ คือเรียกได้ว่าโซนนี้มีแต่กัมมันตภาพรังสีทั้งนั้นอะ จบสิ้นแล้วพวกแฮชแท็ก รู้สึกไงล่ะงานเนี้ย เขาสร้างสันติ <laughs> ไม่สร้างเว้ย เรียบร้อยครับ ก็ ถึงเขาผลิตทหารออกมาก็น่าจะโดนกัมมันตภาพรังสีกัดกินจนตายนะครับ งานนี้ เรียกได้ว่า นิวเคลียร์นี่โหเขาให้ทุกอย่างเลยครับ ก็ได้ คือบอกได้เลยว่ามหันตภัยจากนิวเคลียร์นี่แม่งร้ายแรงจริงๆ โอเคครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็
There is nothing like a dream.
เดี๋ยวครั้ง หน้าผมจะ ทำอะไรที่มันรุนแรงกว่านี้นะครับ ผมบอกได้เลย แค่นี้ครับ สวัสดีครับ